ทีนี้ที่เมืองแคสเปียนนะครับมันก็ห่างจากจุดปล่อยขีปนาวุธได้มีการประมาณการตัวเลขคร่าวๆนะครับคือมันมากกว่า 1,000 กิโลเมตรแต่ว่าโดรนที่มาจากฝั่งของยูเครนนี่สิ มันน่าจะมีการดัดแปลงอากาศยานเบานะครับให้กลายเป็นโดรนที่สามารถบินไกลได้ถึงขนาดนี้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆ แต่สิ่งที่กำลังค้างคาใจก็คือว่า ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียนะครับปล่อยให้มันบินผ่านมาได้อย่างไร ไอ้เจ้าโดรนลำดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องบินขนาดเล็กนะจ๊ะ แถมมันบินไกลได้เป็นหลักพันกิโลเมตรแบบนี้นะฮะ ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียเนี่ยน่าจะเกิดความหละหลวมหรือไม่นะครับหรือที่พวกเรามักจะมีการเข้ามาคอมเมนต์กันในช่องบอกว่าเอ้ยเอาอีกแล้วครับรัสเซียมีการถอดปลั๊กอีกแล้วนะครับถอดปลั๊กระบบป้องกันภัยอากาศก็เลยทำให้เป้าหมายดังกล่าวเนี่ยถูกโจมตีที่มาจากฝั่งของยูเครนต่อเป้าหมายบนรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนนำมาพูดคุยกันต่อนะฮะ สถานการณ์ในครั้งนี้ หลายสื่อหลายสำนักนะครับได้ขึ้นหัวข้อว่าเป็นแบบ breaking news ข่าวด่วน ข่าวร้อน มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตลอดสงคราม2 ปีกว่านี้ครับ นั่นก็คือกรณีที่ยูเครนนั้น ได้เปิด ศึกนะฮะไปโจมตี ท่าเรือแห่งหนึ่งที่มองว่าเป็นท่าเรือที่อยู่ไกลมาก นั่นก็คือท่าเรือที่อยู่ในทะเลแคสเปียนครับ ทีนี้การโจมตีดังกล่าวเนี่ยถูกมองว่า มันเป็นการโจมตีที่ห่างจากแนวรบถึง 670 ไมล์ หากว่าจะมีการเข้ามาเซ็มเป็นตัวเลขแล้วครับ ระยะทางของมันเนี่ยนะครับเกิน 1,000 กิโลเมตรอย่างแน่นอน เป้าหมายของการโจมตีในครั้งนั้นก็คือพุ่งเป้าไปที่ ภูมิภาคดาเกสถานของรัสเซีย เป็นครั้งแรกครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา แล้วเรื่องราวดังกล่าวนะครับก็ได้รับการยืนยันที่มาจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ในฝั่งรัสเซีย และสำนักข่าวยูเครนรวมถึงผู้เห็นเหตุการณ์ สื่อรัสเซียและสื่อยูเครนต่างก็มีการประโคมข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่า ท่าเรือทางทหารที่เมืองแคสเปียนก็ตั้งอยู่ในทะเลแคสเปียนครับมันถูกโจมตีด้วยโดรน มาจากฝั่งยูเครน มันก็เป็นที่ตั้งสำหรับกองเรือแคสเปียน สังกัดกองทัพเรือรัสเซีย ยังรวมถึงกองเรือชายฝั่ง และหน่วยงานนาวิกโยธินของรัสเซีย ทีนี้สื่ออิสระของรัสเซียนะครับอย่างแอสตาเนี่ยก็ได้มีการรายงานว่า กองเรือดังกล่าวนั้นถูกโจมตีด้วย ขีปนาวุธที่มาจากฝั่งของยูเครนนะครับเพราะเขาใช้คำว่า missile แตกต่างจากสื่อหลายฉบับนะครับที่เขามีการตีแผ่ว่านั่นคือโดรน แต่ท่านผู้ชมครับ ทั้งรัสเซียเองทั้งยูเครนเอง ต่างก็มีความเห็นตรงกันว่า ฐานทัพเรือดังกล่าวนั้นมันถูกโจมตี แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นข้อถกเถียง ในแง่ที่กำลังบ่งบอกว่าอ้าว เมื่อทำการโจมตีสำเร็จแล้ว และเป้าหมายที่พวกเขาจะเล่นนั้นคืออะไร ฝั่งยูเครนเนี่ยก็บอกไปในอีกทิศทางหนึ่ง ฝั่งรัสเซียก็บอกไปอีกหนึ่งทิศทาง เรียกได้ว่าเป้าหมายเนี่ยน่าจะไม่ตรงกัน แต่ว่าแหล่งข่าวยูเครนนะครับเขาก็มีการออกมาระบุว่า อย่างน้อยที่สุดเลยฮะการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยมันสามารถสร้างความเสียหายให้แก่เรือรบรัสเซีย1ลำนะครับขั้นต่ำแต่ว่าในขณะที่ฝั่งรัสเซียในช่วงเวลานั้นนะครับเขาก็อ้างว่าโดรนทั้งหมดมันถูกสอยก่อนที่โดรนลำดังกล่าวนั้นมันจะตกไปยังพื้นที่เรือรบเศษซากนะครับที่มันเป็นสะเก็ดเนี่ยมันไปสร้างความเสียหายให้แก่พลเมืองชาวรัสเซียมากกว่า แต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับทำให้ฝ่ายยูเครนนะครับก็ได้มีการเอามาให้ข่าวว่านี่คือการโจมตีเป็นครั้งแรกนะครับก็เป็นการโจมตีในช่วงที่รัสเซียนั้นทำการบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะเดียวกันเขาก็มีการใช้โดรนในบุกเข้าไปโจมตีกองเรือแคสเปียน สังกัดกองทัพเรือรัสเซีย และต่อมาครับสื่อก็ได้มีการรายงานว่าที่เมืองแคสเปียนนะครับก็เป็นที่สังกัดสำหรับเรือรบอยู่2ลำนะครับก็จะเป็นเรือโปรเจกต์ 11661 ได้รับความเสียหายต่อการโจมตี ซึ่งความหมายของสื่อนั้นก็ต้องการจะบ่งบอกว่าเรือรบน่าจะ2ลำนะครับมันได้รับความเสียหาย ตรงนี้ก็มาจากในมุมมองจากสื่อยูเครน แต่ในทางตรงกันข้ามครับผู้ว่าการแคว้นดาเกสถานก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับเขาก็มีการพูดถึงว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะระบบป้องกันภัยอากาศสามารถที่จะไปทำลายอากาศยานไร้คนขับที่มันบินอยู่เหนือทะเลแคสเปียน แล้วในภาพเนี่ยนะครับมันก็มีการปรากฏเป็นเหมือนอากาศยานรุ่นหนึ่งนะที่มีชื่อว่าอันตราย Aeropass A22 ครับที่มีการผลิตในยูเครน แต่มันได้มีการถูกดัดแปลงให้เป็นโดรนกามิกาเซ่นะครับหรือเป็นทับศัพท์เขาเรียกว่าโดรนทางเดียวครับไปแล้วไปรับไม่กลับมา มันบินผ่านระบบป้องกันภัยอากาศนะครับและมันก็ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับทั่วน่านฟ้าเต็มไปหมดก่อนที่มันจะเกิดการตูมสนั่นกระทบลงสู่เรือทั้งสองลำในเรื่องนี้ครับรัสเซียก็ยังคงมีการยืนยันว่าเศษซากนะครับมันชนไม่ได้เป็นตัวขีปนาวุธพุ่งชน และบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรือรบเป็นแบบเรือติดตั้งระบบขีปนาวุธนำวิถีนะครับในโครงการ 1631 และก็เรือขีปนาวุธในโครงการ 12418 แต่ว่าภาพดังกล่าวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีคุณภาพต่ำจึงไม่สามารถที่จะมาระบุตัวตนอย่างชัดเจนว่าขอบเขตความเสียหายนั้นมันมากน้อยสักเพียงใด แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์ได้มีการมองครับเขาก็บอกว่านั่นคือเรือคอร์เวตชั้นทารันทูรา เป็นเรือคอร์เวตที่น่าจะมีการปลดประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็มีการยืนยันว่า เรือลำดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้ถูกโจมตีที่มาจากโดรนของยูเครนครับเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันที่มาจากนายทหารเรือนะครับที่การเกษียณอายุราชการไปแล้ว แล้วมันก็ยังมีเรื่องของวิดีโออื่นๆนะครับที่มีการเข้าไปถ่ายทำตามมุมต่างๆที่มันห่างไกลออกไปก็แสดงเห็นว่า โดรนเนี่ยนะครับมันมีการพุ่งชน แล้วก็เป็นลูกไฟนะครับแต่ไม่มีการ ระเบิดขึ้นมา เป็นการระเบิดที่มันชัดเจนแต่มันเป็นการระบุด้วยว่าน่าจะเป็นเชื้อเพลิงนะครับอาจจะถูกสกัดกั้นจริงก็ได้นะครับหรืออาจจะพุ่งชนจริงแต่มันไม่มีเรื่องของหัวรบหรือว่าแรงระเบิดที่มาสร้างความเสียหายก็เลยทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า breaking news คือมันสร้างความประหลาดใจนะครับให้แก่ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวว่า จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของดาเกสถานเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากสมรภูมิการสู้รบ มันไม่ควรที่จะถูกโจมตีครับท่านผู้ชมการโจมตีในวันนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ส่งผลกระทบต่อท่าอากาศยานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับต้องระงับเที่ยวบินชั่วคราว เนื่องจากว่าโดรนมันบุกเข้ามาครับ ก็เลยมองว่าเดี๋ยวจะไม่มีความปลอดภัย ทีนี้หากว่าเราย้อนไปความพัวพันกันระหว่างสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนกับพื้นที่ของทะเลแคสเปียนเนี่ยนะครับ พื้นที่ทะเลดังกล่าวเนี่ยถูกมองว่ามันเป็นเส้นทางในการขนส่งลำเลียง อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากอิหร่าน แล้วก็พุ่งตรงมายังรัสเซียเป็นพื้นที่ที่มองว่าปลอดภัยมากที่สุดแล้วนะครับคืออิหร่านเนี่ยก็จะมีการส่งอาวุธทางตอนเหนือของประเทศนะครับ ส่งมายังท่าเรือดังกล่าวเนี่ยเป็นท่าเรือทางใต้ นั่นก็คือการส่งโดรนหรือแม้แต่ชิ้นส่วนต่างๆรวมถึงขีปนาวุธด้วยครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีการพูดถึงว่าพื้นที่ทะเลที่มันห่างไกลนะครับเช่นทะเลอาซอฟ หรือแม้แต่พื้นที่ทะเลแคสเปียนนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นฐานปล่อยขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นคาลิบครับ บางทีก็ถูกยิงมาจากทะเลอาซอฟแทนที่จะกลายเป็นทะเลดำก็เนื่องจากว่าทะเลดำเนี่ยกลับเป็นเป้าหมายของยูเครนนะครับแล้วก็กองเรือรัสเซียในทะเลดำเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญ